ค่ะสวัสดีกับช่องชญาดา channel ค่ะ วันนี้เพิ่งมาพามาเที่ยวสกายวอล์กเชียงคานนะคะ นี่นะคะ
คือมายืนมุมนี้
เดี๋ยวมาดูวิวข้างหลังกันนะคะ สวยงามเลยค่ะ วิว 360 องศา เสียวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสกายวอล์กนะคะ กับช่องชญาดา channel ค่ะพอดีวันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดเลยนะคะ ก็เลยมีโอกาสมาเที่ยวสกายวอล์กนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ของเชียงคานนะคะ แต่ตรงมาอีกตรงหาดนางคอยนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ
ก็ผมไปแล้ว
ชมวิวฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ ร้อนอากาศร้อนมาก
ไปย่างกันเลย นะ ไป
เสียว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  เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะคะ นี่กล้องหลังนะคะ กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ กล้องหลังครับ อะไรลูกไม่ตีกันนะครับ นี่ ค่อยๆเดินลูก สวยงามนะคะ เสียวๆเดินไปเด็กๆเดินไปนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ แดดก็ร้อน
แนวตรง
นี่นะคะ น้ำไม่แห้งนะคะ น้ำนี่แม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งลาว มีกระจกนะคะ ให้ดูใต้กระจกข้างล่าง สูงมาก เสียวนี่นะคะทางเท้า ค่ารถไปกลับก็จะ20 บาทนะคะ ค่าเข้ามาที่เดินที่นี่นะคะ รองเท้าคู่ละ30 บาทนะคะนี่ค่ะ รองเท้านะคะ สวมไปนะคะ กันร้อนนะคะ กันกระจกร้อน
ก้อยไทยเอาตั้ง
เฮ้ย เด็ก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 ส่องกระจกใส่
อ๋อเนี่ย
เสียวมากเลย นี่นะคะ เสียวมากเลยนะคะ
2 3
เออ ชิวๆนะคะ ใครกลัวก็
เป็นวิดีโอยัง
นี่นะคะ
เดี๋ยว
ดูทิวทัศน์ข้างหลังนะคะ
อันสดใส สวยสะอาด
ไปเลย let's go นี่นะคะ
ข้างล่าง ยอด สกายวอล์ก
นู่นนะคะ คนมาด้วย อยู่ศาลาโน้นรอนะคะ ก็จะมีพระองค์ใหญ่นะคะ ไหว้ นี่ ก็ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะคะ เสียวเหมือนกันนะคะ แต่แดดร้อนไปหน่อย
ยังไง เอาออกไป
เสียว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  นี่
เอาตรงนี้วะ
ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันนะคะ ที่นี่จังหวัดเลยนะคะ เชียงคานสกายวอล์กนะคะ ไปเลย เสียวอะ เสียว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 ค่อยๆเดิน เสียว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  เสียวมากเลยเสียวมากเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเสียว เฮ้ยเสียวเสียวเสียว ค่อยๆเดินนะคะ กระจกมันร้อนด้วย เสียวมากเลย แดดร้อน
บ้านฝั่งเรา บ้านเรือนเรา แอบข้ามชายแดนได้ง่าย ยาข้าม
กลัวเลยเว้ยตัวเล็กเดินไม่กลัวเลยเด้ เดินเร็วด้วยเว้ยตัวเล็ก <laughs> ไม่รอย่าเลยตัวเล็กเดินเร็วจังเลย เดี๋ยวใครกลัวใครกลัว ใครกลัวใครกลัว ใครกลัว
เตอ
ตัวเล็กเดินไม่กลัวไม่รอย่าเลย
เตอไหมครับ
สวยงามนะคะ อย่าลืมมานะครับ
มันอยากไปหารูปเลยหารูปไปให้เบิ้งไว้ดูตอนโต นับไปหาวานะ เตอครับไปที่
เดี๋ยวจะพาไป
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going.
Crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본.